สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชม บอนสีมัฆวานรังสรรค์นะคะ ซึ่งเจ้าของ สวนเขาบอกว่านี่คือมัฆวานรังสรรค์ แต่ป้าสุดูแล้วเอ๊ะก้านมันก็มีสีแดงมันคล้ายๆพรหมฤาษีหรือเปล่า แต่เมื่อแก่จัดแล้วเขาก็จะเป็น ก้านสีดำนะคะ เพราะพรหมฤาษีกับมัฆวานรังสรรค์เนี่ยเขาจะแตกต่างกันที่ก้าน กับพื้นใบนะคะ พื้นใบนี่มีหวานหวานมีออกสีชมพูก็น่าจะใช่มัฆวานละค่ะ ก็ต้องตาม เจ้าของสวนเขาไปก่อนนะคะ เพราะว่าต้องเคารพในการ เป็นเจ้าของสวนนะคะ ถ้า ป้าสุก็ค่อยพิสูจน์อัตลักษณ์อีกทีหนึ่งแต่อ่ะอันนี้ก็คือมัฆวานรังสรรค์ไปก่อนนะคะ กระดูก รังแหเส้นก็เป็นสีแดงนะคะ ก้านจะสีดำใบทรงใบยาวนะคะ หูฉีกถึงสะดือ ตรงสะดือม้วนเล็กน้อยนะคะ หูใบห่างนะคะไม่ได้ชิดเป็นบอนใบยาว เนี่ยค่ะมีพื้นใบก็จะสี ขาวชมพูที่จะป้ายอยู่บนใบนะคะ เนี่ยค่ะสวยนะคะเนี่ยตอนใบเล็กๆก็ยังหูดูชิดนะคะแต่พอ เขาใบแก่ๆก็ ก็จะหูไม่ได้ชิดนะคะกระดูกก็เป็นสีดำถึงโคนเลยนะคะ บางคนเขาก็จะแยกระหว่างมัฆวานรังสรรค์กับพรหมฤาษีว่า แยกที่ก้านอย่างเดียว ตอนนี้ก้านตอนเล็กๆเขาก็จะเป็นสีแดงอยู่นะคะ พอแก่แล้วเขาถึงจะเป็นสีดำ ก็สวยงามค่ะเป็นใบยาวมากๆด้วยการบำรุงอย่างดีของเจ้าของสวนเขานะคะเพราะบางสวนก็ไม่ได้ แดงขนาดนี้ไม่ได้ต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะ ใช่ไหมคะ ลองชมดูนะคะตอนต่อไปค่ะ ต้นนี้ชื่อชัยภูมินะคะป้าสุซื้อมาในนามของชัยภูมิ เป็นบอน ตับจังหวัดนะคะ ก็สวยงามดีนะคะเป็นพื้นออกจากสีเขียวเขียว เขียวขี้ม้าแล้วก็กระดูกเส้นรังแหก็จะออกสีเปลือกมังคุด มีจุดสีแดงตรงกลาง เนี่ยค่ะแล้วเขากัดสีเต็มที่ เอ่อมีคนบอกว่าเขาจะต้องเป็นสีแดงออกแดงๆนะคะป้าสุยังมองเอ๊ะจะแดงยังไงเนาะ เพราะเห็นแต่เขียวอย่างนี้คงจะแดงลำบาก แต่ก็อ่ะ เชื่อใจฟาร์มใหญ่นะคะซื้อมาจากฟาร์มใหญ่ เนี่ยค่ะ เขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าช่วงอย่างนี้ก็สวยนะคะป้าสุก็ว่าเขาก็พื้นออกเขียวๆเขียวขี้ม้า มีจุด สีแดงๆ ด้วยเป็นบอนตับจังหวัดนะคะเขาก็บอกว่านี่คือชัยภูมิแต่ใบสวยดี กระดูกรังแหก็ออกสี ป้าสุว่าน่าจะเป็นเปลือกมังคุดหรือแบบ แดง แดงออกเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยดีนะคะ บอนตับจังหวัดค่ะชื่อชัยภูมิ หามาปลูกกันนะคะ ตัวต่อไปนี่ก็เป็นบอนสีในตับจังหวัดเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นจังหวัดกระบี่ค่ะแหมกระบี่คล้ายๆกับ หนุมานเลยนะคะ ร่างกายจะพื้น สีขาวอมชมพูนะคะ เป็นลูกผสมระหว่างบอนสีหมอจินดากับมิ่งมเหสีนะคะ ผสมพันธุ์โดยคุณสุทธิกลิ่นอุทัยในพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเป็นผู้ตั้งชื่อและจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ อยู่ในตับจังหวัด เขาจะสูงได้ สามสิบ เซนติเมตรเลยนะคะ พื้นใบออกขาวอมชมพูกระดูกและเส้นเป็นสีอมแดงอมชมพูค่ะ ปลายใบมน รูป รูปใบกลมเป็นบอนใบกลมนะคะ ขอบใบมีสีน้ำตาลอ่อน นะคะ มีเสี้ยนที่ ก้านใบก็จะทำให้ ก้านใบเขาออกจะสีคล้ำๆดำๆหน่อยหนึ่ง แผ่นใบ ออกใบหนาด้วยนะคะ มีใบที่หนาทีเดียว ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ เข้ามาดูป้าสุเอาบอนสีมาให้ดูทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ